สวัสดีนะคะคุณลูกค้าค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป สี่สิบแปด นิ้วเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้เอ่อค่อนข้างทำ สี่สิบแปด ออกเยอะ นะคะเพราะว่าคุณลูกค้าตามแล้วแม่ค้าหยุดการทำคลิป สี่สิบแปด ไปพอสมควรพอลงปั๊บ สินค้าก็คือหมด เพราะว่าตอนนี้สินค้ามันไม่สามารถเติมได้นะคะมาเท่าไหร่หมดตามนั้นเลยค่ะ ทางร้านเขาไม่มีให้เราเติมเพราะเขาก็ไม่กล้าทำเยอะมาเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นพอสินค้าเข้าปั๊บแม่ค้าเลยต้องรีบรีวิวเผื่อว่านะคะพอลงคลิปไปวันรุ่งขึ้นแม่ค้าจะเติมของได้นะแต่ส่วนมากแล้วเติมไม่ได้โอเคเรามาเริ่มกันที่แบบที่หนึ่งตัวนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมดนะหนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะผ้าลายนี้มีด้วยกันทั้งหมดสี่สีค่ะเรามาเริ่มกันนะคะนี่ตัวนี้เป็นตัวที่ลูกค้าตามนะเพราะว่าเขาทำเป็นพวงเลยนะคะในช่วงด้านหน้านี่ค่ะเป็นทรงคอวีนะคะแล้วเขาก็จะทำไส้ไก่ตรงช่วงหน้าอกนะแล้วปลายแขนก็จะเป็นสม็อกถามว่าตัวเนี้ย ไม่ต้องทำอะไรเยอะหรอกค่ะเพราะว่าด้วยผ้าของเขาสวยอยู่แล้วนะคะสีแรกค่ะคุณลูกค้าค่ะคือสีเหลืองค่ะ สีที่สองนะคะคือสีชมพู สี่สิบแปดนิ้วนะคะไม่มีซับในนะคะผ้าชีฟองเนื้อทรายนะคะตัวนี้เป็นผ้าชีฟองเนื้อทรายค่ะสีที่สามเป็นสีกรมนะคะคุณลูกค้าและสีสุดท้ายค่ะเป็นสีชมพู นะคะเหลืองค่ะ เอ่อชมพูอ่อนค่ะอันนี้ออกสีเออเนี้ยค่ะ มันออกชมพูก็ไม่ชมพูมันจะเป็นโอรสมันก็ไม่เชิงนะมันเป็นสีเนี้ยคุณลูกค้าไหมคะเรียกสีอะไรเดีย เป็นสีสุดท้ายตัวนี้นะคะ ขอเป็นชมพู กะปิก็ไม่ใช่อ่ะ นุชก็ไม่ใช่เรียกไม่ถูกเหมือนกันสีเพราะบางทีแม่ค้ากลัวเรียกผิดเหมือนกันเนาะ อ่ะมาค่ะ นะคะสีเหลืองค่ะเป็นชมพูอ่อนๆนะคะเป็นสีกรมค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะมันก็ออกเป็นชมพูส้มๆมีด้วยกันทั้งหมดสี่สีนะคะคุณลูกค้าในแบบที่หนึ่งค่ะรอบอกสี่สิบแปดนิ้วทุกตัวไม่มีซับในนะคะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะในตัวนี้เป็นผ้าชีฟองเนื้อทรายเราไปต่อกันแบบ แบบที่สองนะคะรอบอกสี่สิบแปดนิ้วค่ะมีด้วยกันทั้งหมดสี่สีค่ะรุ่นนี้ตัวนี้นะคะ Detail ของเขาคืออะไร นี่เขาจะมีไส้ไก่ผูกอยู่ตรงช่วงหน้าอกนะคะจะเป็นตัวระบายอยู่ช่วงหน้าอกค่ะซ้ายขวานะคะแล้วก็ผูกเชือกไส้ไก่ไว้นะคะปลายของเชือกไส้ไก่ตอนนี้เขานิยมใส่ห้อยมุกเพื่อเพิ่มความดูดีความกิ๊บเก๋ให้กับตัวเสื้อนะคะแขนเป็นสม็อกนะคะสีแรกค่ะคือสีครีมขาวครีมนะคะออกขาวขาวเป็นขาว off-white อะค่ะไม่ใช่ขาวล้วนนะคะแล้วแต่งแต่งแต้มลายดอกด้วยสีแดงๆนะคะ พื้นขาวดอกออกสีแดงค่ะสีที่สองค่ะเป็นสีดำนะคะแต่งแต้มลายดอกเป็นสีนี้ค่ะ นะคะสีที่สามค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นออกโทนสี เขียวเขียวเทาๆอะค่ะออกเทาเขียวอะค่ะและสีสุดท้ายค่ะเป็นสีเหลือง รุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมดนะคะคุณลูกค้าสี่สีค่ะ นี่เลยค่ะคุณลูกค้าชอบสีไหนนะคะ capture สอบถามแม่ค้ามาได้เลยนะคะมีด้วยกันทั้งหมดสี่สี นะคะ มีด้วยกันทั้งหมดสี่สีค่ะคุณลูกค้า capture สอบถามมาได้เลยค่ะรอบอกสี่สิบแปดนิ้วในแบบนี้เป็นแบบที่สองนะคะคุณลูกค้าค่ะเราไปต่อกันแบบที่สามนะคะ แบบที่สามค่ะคุณลูกค้าตัวนี้นะคะถามว่า detail เขาอยู่ตรงไหนนะคะจะเป็นไส้ไก่ผูกอยู่ตรงช่วงหน้าอก นี่แหละค่ะลืมไปว่าแม่ค้าใส่อยู่ นะคะนี่ค่ะ detail ของเขาเขาจะเป็นไส้ไก่ผูกอยู่ช่วงหน้าอกนะคะเพิ่มความเด่นความเก๋ให้กับตัวเสื้อนะคะเป็นทรงแบบนี้และก็ระบายนะคะซ้ายนะคะขวาแต่ตามมาด้วยด้านหลังค่ะคุณลูกค้านี่เลยค่ะเขาจะระบายออกเป็นแบบนี้นะคะเพิ่มความเด่นความเก๋ให้กับตัวเสื้อมากขึ้นมีด้วยกันทั้งหมดห้าสีนะคะสีที่แม่ค้าใส่ขออนุญาตเรียกเป็นสีส้ม สีที่หนึ่งนะคะส่วนสีที่สองค่ะออกเป็นสีฟ้าค่ะดอกของเขาจะออกเหลืองๆอันนี้คือสีที่สอง นะคะสีที่สามค่ะคุณลูกค้าขาเป็นสีดำค่ะพื้นดำค่ะดอกออกสีชมพู นะคะสีที่สี่ค่ะเป็นสีชมพูค่ะ ดอกก็ออกเป็นโทนสีชมพูค่ะ สีที่ห้านะคะเขียวค่ะ เขียวค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นสีเขียว เนาะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะห้าสีค่ะคุณลูกค้าชอบรุ่นไหน capture มาได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะห้าสีค่ะรอบอกสี่สิบแปดนิ้วนะคะคุณลูกค้าห้าสีรอบอกสี่สิบแปดนิ้วตัวนี้จะเป็นตัวที่คุณลูกค้านะคะเป็นของร้านที่คุณลูกค้าเคยซื้อกันอยู่ประจำนะคะแบบของเขาก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะเปลี่ยนลายผ้ากันไปค่ะแล้วแต่คุณลูกค้าชอบลายไหนพอเปลี่ยนแบบเปลี่ยนลายผ้า มันก็เปลี่ยนต่างแล้วค่ะ นะคะโอเคค่ะในแบบนี้เป็นแบบที่สามนะคะเราไปต่อกันแบบที่สี่ค่ะ แบบที่สี่นะคะมาค่ะเรามาดูกัน นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นแบบที่สี่ นะคะดีเทลของตัวนี้ก็คือ นี่เลยค่ะ ระบายสองชั้นนะคะเป็นพวงเขาเรียกว่าอะไร อัดระบายแบบแน่นๆกันเลยค่ะเป็นทรงคอวีนะคะคุณลูกค้าผ้าของเขาตัวนี้จะออกเป็นสีเขียวค่ะเขียวตัดม่วง นะคะเป็นเขียวตัดม่วงค่ะตัวนี้รอบอกสี่สิบแปดนิ้วปลายแขนจะเป็นสม็อกนะคะสีเขียวค่ะสีแรก สีที่สองนะคะคุณลูกค้า เป็นสีขาว off-white แล้วก็ลายดอกเป็นสีม่วง นี่ค่ะสีที่สอง นะคะสีที่สามค่ะ เป็นพื้นขาว off-white นะคะแล้วดอกเป็นสีชมพู ส่วนสีสุดท้ายค่ะเป็นพื้นดำค่ะดอกออกเป็นสีชมพูค่ะในทุกสีของเขาเขามีความเด่นความสวยในตัวของเขาเองทุกรุ่นเลยนะคะคุณลูกค้ารอบอกสี่สิบแปดนิ้วไม่มีซับในนะคะฟังดีๆช้าๆชัดๆนะคะ รุ่นสี่สิบแปดนิ้วทั้งหมดสี่แบบนี้ไม่มีซับในนะคะราคาเดียวค่ะสองร้อยแปดสิบบาทเออ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะคุณลูกค้าค่ะ แบบที่ห้านะคะคุณลูกค้าตัวนี้นะคะ เรามาดูว่าเขาทำอะไรกับเสื้อไว้บ้างนะคะตรงนี้นะนี่เขาจะเย็บเป็นเอ่อกระดุมมุก นะคะถามว่าปลดได้ไหมตรงนี้ปลดได้นะคะเขาแต่งแต้มออกมาเป็นลักษณะนี้ดีเทลของเขานะคะเป็นผ้าชีฟองนะคะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะด้านหลังเขาจะแต่งออกมาเป็นแบบนี้เหมือนเป็นทรงปกทหารเรือ ไกลๆนะคะแขนก็จะเป็นสม็อก นะคะมีด้วยกันทั้งหมดสี่สีค่ะสีแรกค่ะเป็นสีฟ้าค่ะคุณลูกค้าสีที่สองนะคะเป็นสีขาวสวยไหมคะ สีทุกสีสวยอ่ะเป็นเหมือนสีพาสเทลสีหวานๆนะคะคุณลูกค้าสีที่สามค่ะเป็นชมพูแต่งดอกสีม่วงเห็นไหมคะหวานมากเลยและสีสุดท้ายค่ะเป็นสีดำค่ะ นะคะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะคุณลูกค้าค่ะ มีด้วยกันทั้งหมดนะคะ สี่สีค่ะในคลิปนี้รอบอกสี่สิบแปดนิ้วในแบบที่ห้าทั้งห้าแบบที่ผ่านมานะคะไม่มีซับในรอบอกสี่สิบแปดนิ้วนะคะเราไปดูแบบ แบบที่หกนะคะคุณลูกค้า ตัวนี้สี่สิบแปดนิ้วเหมือนกันค่ะ ก็ยังไม่มีซับในเหมือนเดิมนะคะคุณลูกค้านี่ลายของเขานะคะจะเป็นทรงคอวีนะคะระบายตรงช่วงหน้าอกนะแล้วก็นี่ จะเป็นไส้ไก่ผูกอยู่ช่วงหน้าอกนะคะตัวนี้จะออกเป็นเขียวๆนะคะฟ้าฟ้าแม่ค้าขออนุญาตเรียกเป็นสีฟ้าละกันเพราะมันจะเด่นเด่นไปทางสีฟ้ามากกว่านะคะแขนก็ยังเป็นสม็อกทรงนี้นะคะคุณลูกค้ามีด้วยกันทั้งหมดนะคะสี่สีสีแรกค่ะคือสีฟ้าค่ะคุณลูกค้าสีที่สองนะคะขออนุญาตเรียกเป็นสีครีมนะนี่แต่ดอกของเขาจะออกเป็นสีส้มค่ะ นะสีครีมค่ะสีที่สามค่ะเป็นสีเหลืองดอกจะเป็นสีฟ้าเด่นไหมคะเด่นมากเนาะสีที่สี่ค่ะพื้นจะออกชมพูอ่อนๆหวานๆค่ะนะคะแต่ดอกเขาจะก็จะแต่งแต้มเป็นสีเทามีด้วยกันทั้งหมดนะคะคุณลูกค้าค่ะทั้งหมดสี่สีค่ะรอบอกสี่สิบแปดนิ้ว นะคะสี่สีรอบอกสี่สิบแปดนิ้วทั้งหกแบบนี้ไม่มีซับในนะคะสี่สิบแปดนิ้วไม่มีซับในทุกรุ่นราคาเดียวเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสองร้อยห้าสิบบาทเราไปดูแบบที่เจ็ดกัน แบบที่เจ็ดในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวขอวัดก่อนค่ะตัวนี้จะมีซับในนะ จะเป็นรุ่นที่มีซับในนะคะเป็นสินค้าเข้าใหม่วันนี้ขออนุญาตวัดก่อนนะ ตัวนี้รอบอกแค่สี่สิบหกนิ้วนะคะวัดได้สี่สิบหกนิ้ว นะอยากจะแจ้งคุณลูกค้านะคะถ้าแม่ค้าบอกว่าวัดได้สี่สิบหกนิ้วนะแม่ค้าอยากจะให้คุณลูกค้าเผื่อนิดนึงนั่นหมายถึงว่าคุณลูกค้านะคะรอบอกเนี่ยจะต้องอยู่ประมาณสี่สิบสี่หรือสี่สิบห้าแค่นั้นนะคะอย่าอย่าดันจนถึงสี่สิบหกเลยนะคะเพราะกลัวว่าคุณลูกค้าจะใส่ตึงแล้วใส่ไม่ได้เพราะว่าพวกนี้เป็นผ้าชีฟองเขาไม่มีการยืดหยุ่น นะคะเขาคือพอดีตัวเลยหมายถึงหมายถึงว่าด้วยเนื้อผ้าของเขาเนี่ยเขาไม่ยืดนะคะมันไม่สามารถขยับขยายอะไรใดๆก็ได้เลยนะคะ ก็เลยจะต้องบอกคุณลูกค้าว่าถ้าวัดได้สี่สิบหกถ้าคุณลูกค้าสี่สิบหก นะคะไม่อยากให้ใส่อยากให้คุณลูกค้าซื้อเป็นสี่สิบแปดเพราะคุณลูกค้าจะได้ใส่หลวมๆสบายๆนะคะ ถ้าสี่สิบหกนิ้วแม่ค้าอยากจะแนะนำว่าสี่สิบสี่ค่ะ นะคะสี่สิบสี่หรือสี่สิบห้านิ้วถึงค่อยซื้อสิบหกนิ้วอย่างแม่ค้าเนี่ยค่ะแม่ค้าวัดได้นะคะสี่สิบสี่นิ้ว แม่ค้าใส่สี่สิบแปดยังออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ อยากให้คุณลูกค้าได้สินค้าไปแล้วใส่ได้เนาะ ก็เลยต้องฝากกันเอาไว้นะคะโอเคค่ะเรามาดู detail ของตัวนี้นะคะเป็นผ้าลายใหม่ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้นะคะมีกระดุมตรงช่วงหน้าอกรุ่นนี้ทุกตัวจะมีซับในนะคะสี่สิบหกนิ้วค่ะแขนจะเป็นยางยืดเป็นสม็อกแบบนี้นะคะสีแรกค่ะแม่ค้าขออนุญาตเรียกเป็นสีฟ้าเพราะมันออกฟ้าเขียวนะคะสีที่สองค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะขออนุญาตเรียกเป็นสีเหลืองค่ะ เหลืองนะคะสีที่สามค่ะออกหวานๆเลยค่ะเป็นสีชมพูค่ะ ชมพูหวานเลยนะคะสีที่สี่ค่ะออกเป็นสีเทาค่ะ และสีสุดท้ายค่ะเป็นสีขาวค่ะ มีด้วยกันทั้งหมดห้าสีนะคะ รุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมดห้าสีค่ะคุณลูกค้านี่ค่ะทุกสี สวย นะคะสี่สิบหกนิ้ว นะคะในแบบที่เจ็ดค่ะคุณลูกค้าเราไป มาค่ะตัวนี้เป็นแบบสุดท้ายในคลิปนี้แล้วนะคะสี่สิบหกนิ้วเหมือนกันค่ะเป็นแพทเทิร์นนะคะเหมือนกับตัวเมื่อสักครู่แต่ถามว่าเปลี่ยนต่างกันที่ไหนแม่ค้าบอกว่าเปลี่ยนต่างกันที่ลายผ้ามันจะเป็นคนละลายผ้า นะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ ตัวนี้จะออกเป็นสีเทาๆนะคะเป็นสีเทาค่ะส่วนตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะจะออกเป็นสีเขียว เห็นไหมคะลายผ้าเขาเก๋นะคะตัวนี้จะออกเป็นสีครีมค่ะ นี่เลยค่ะคุณลูกค้า นะคะส่วนตัวนี้จะออกเป็นสีดำค่ะ ตัวนี้ออกเป็นสีดำนะคะลายผ้าตัวนี้จะเป็นลายผ้ามาใหม่นะคะที่เพิ่งเข้าวันนี้และสีสุดท้ายค่ะเป็นสีอิฐค่ะมีด้วยกันทั้งหมดห้าสีนะคะรอบอกสี่สิบหกนิ้วทุกตัวมีซับในค่ะคุณลูกค้าค่ะทุกตัวมีซับในนะคะรอบอกสี่สิบหกนิ้วในคลิปนี้มีรอบอกสี่สิบหกนิ้วแค่สองแบบนะคะคุณลูกค้า ยังไงก็ดีค่ะ ทุกๆแบบทุกๆรายการที่แม่ค้าใส่ถ้าคุณลูกค้าไม่มั่นใจนะคะสอบถามแม่ค้าได้อีกครั้งนะคะว่าแบบที่คุณลูกค้าต้องการคือไซส์อะไรมีซับในหรือเปล่านะคะเผื่อว่าตอนที่ทำคลิปออกมาแล้วแม่ค้าอาจจะพูดไม่ชัดเจนคุณลูกค้าอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยตกลงนี่มันคืออะไรกันแน่นะคะคุณลูกค้าอันนี้แม่ค้าก็ขอฝากเอาไว้ช่องทางการติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า หก สอง เก้า สอง เก้า สาม นะคะ YouTube ก็คือณัฐยา ซี เอ นะคะกดติดตามกด Subscribe เอาไว้นะคะแล้วเวลาที่จอยลงคลิปใหม่ๆลงคลิปแบบเก๋ๆคุณลูกค้าทุกท่านจะได้ เห็นในทุกๆคลิปที่ออกนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวจะมีฝากนะคะเอ่อทั้งท้ายคลิปแล้วก็ด้านล่างในในคลิปที่คุณลูกค้าดูนะคะช่องทางการติดต่อสำหรับวันนี้แม่ค้าไปก่อนนะคะแล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีนะคะ